สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรแก้วทองแกม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาท วันนี้เกษตรแพรขอพาคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมการผลิตเห็ดโปรตีนทางเลือกเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สบายดีฟาร์ม ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่นี่เป็นหนึ่งในเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายเชื้อเห็ดและเห็ดสดแล้วนะคะ ยังเป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ทางด้านการเกษตรที่สำคัญอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของศูนย์บ่มเพาะกันเลยค่ะ นี่ไงคะพี่จ้ากำลังผลิตเห็ดอยู่พอดี เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่จ้ากันนะคะ สวัสดีค่ะพี่จ้า
สวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมคะ เดี๋ยวมาร่วมพูดคุยกับเกษตรแพรหน่อยนะคะ
ได้ ได้ยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้พี่จ้านะคะ ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมโสพลบุญธรรมนะครับชื่อเล่นชื่อจ้าครับก็ที่นี่คือสบายดีฟาร์มครับผมฟาร์มเพาะเห็ดนางฟ้านางลมเทาครับผม
ค่ะนอกจากจะเป็นเจ้าของศูนย์บ่มเพาะที่นี่แล้วนะคะ ยังเป็น Young Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำการเกษตรค่ะ และวันนี้จะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์ทำการเกษตรกับเราค่ะ อยากให้พี่จ้าช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้น หรือว่าแรงบันดาลใจในการเริ่มทำการเกษตรค่ะ
ครับถ้าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มจากความชอบในการทำเกษตรก่อนนะครับผมก็เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโททางด้านเกษตรมาครับหลังจากเรียนจบมาก็มองหาว่าเราจะทำอะไรดีครับก็ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่เราก็คือเราพื้นที่เรามีจำกัดมีน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของแหล่งน้ำเราก็เลยมองว่าเรื่องการเพาะเห็ดเนี่ยมันตอบโจทย์กับเรานะครับเนื่องจากว่าใช้น้ำน้อยใช้พื้นที่น้อยก็สามารถที่จะ ผลิตเห็ดได้ครับผมก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฟาร์มเห็ดขึ้นมาครับ
ค่ะเห็ดมีข้อดีอย่างไรบ้างคะในแง่ของการเป็นโปรตีนทางเลือกค่ะ
ครับโดยตัวเนื้อเห็ดนะครับก็คือมีโปรตีนค่อนข้างสูงครับมีไฟเบอร์สูงครับมีแร่ธาตุมีวิตามินนะครับและที่สำคัญก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์รวมถึง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายครับผม
เรียกว่าเห็ดเป็นทางเลือกที่ดีทั้งในด้านสุขภาพ แล้วก็ในด้านการทำการเกษตรเลยนะคะ แล้วในการเพาะเห็ดอะค่ะมีอุปสรรคหรือว่ามีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
ความท้าทายแรกเลยนะครับก็คือการที่เราจะต้องรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดนะครับเนื่องจากเห็ดที่เราเพาะเนี่ยเป็นเห็ดกลุ่มเย็นชื้นนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยก็คือจะต้องอยู่ในช่วงที่ 25-30 นะครับแต่ว่าบ้านเรานี่ก็ค่อนข้างร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องของโรงเรือนนะครับจึงสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้อุณหภูมิของเราเนี่ยเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดครับส่วนปัญหาอุปสรรคนะครับก็ต้องมีทั้งเรื่องของโรคและแมลงนะครับถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีโรงเรือนไม่สะอาดเนี่ยครับก็อาจจะเกิดการระบาดของโรคและแมลงได้ก็จะสร้างความเสียหายกับฟาร์มเราได้ครับ
ค่ะทราบมาว่าที่นี่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาควบคุมเรื่องสภาพอากาศแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเราก็ได้ใช้ระบบ Handy Sense นะครับ เป็นระบบควบคุมความชื้นและอุณหภูมิโดยใช้เซ็นเซอร์นะครับเป็นตัวจับค่าแล้วก็ควบคุมการทำงานด้วย IoT นะครับก็คือใช้อินเทอร์เน็ตครับผมเข้ามาช่วยในการควบคุมสภาพแวดล้อมในโรงเรือนเราครับ
ในปัจจุบันตลาดการผลิตเห็ดซึ่งเป็นโปรตีนทางเลือกมีการเติบโตแล้วก็มีผลตอบรับยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการเรื่องของตลาดเห็ดนะครับเราตั้งแต่เราทำมาเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องการตลาดเลยนะครับลูกค้าเนี่ยก็คือชื่นชอบเห็ดเรานะครับแล้วก็ตอบรับเราดีมากนะครับมีการเติบโตในเรื่องของยอดขายเนี่ยต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วเราก็ขยายกำลังการผลิตเพิ่มอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับนอกจากเราจะขายดอกเห็ดสดแล้วเนี่ยเรายังขายก้อนเชื้อเห็ดด้วยนะครับให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจเนี่ยนำไปทดลองเพาะเลี้ยงนะครับเพื่อนำไป บริโภคในครัวเรือนหรือเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้ครับผม
ในอนาคตพี่จ๊ะมีเป้าหมายหรือแผนในการผลิตธุรกิจเห็ดในอนาคตยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับแผนของเราในตอนนี้นะครับคือเราก็ต้องการที่จะแปรรูปเห็ดนะครับคือสร้างผลิตภัณฑ์ของเห็ดนึ่งพร้อมทานนะครับเพื่อที่ว่าเราจะทำให้เห็ดเราเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจได้นานขึ้นนะครับส่งถึงมือผู้บริโภคสามารถที่จะเก็บแช่ในตู้เย็นได้นานขึ้นนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานเห็ดที่มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ช่วยขยายฐานการตลาดของเราให้กว้างไกลขึ้นมากขึ้นครับ
พี่จ๊ะมีคำแนะนำสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจในการเริ่มต้นการเพาะเห็ดยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับคำแนะนำนะครับกับเกษตรกรที่สนใจในการเพาะเห็ดนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำนะครับก็คืออย่างการเพาะเห็ดเนี่ยก็มีกระบวนการขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดซับซ้อนนะครับรวมถึง ในการเปิดดอกการควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดนะครับเรื่องของโรคและแมลงนะครับโดยที่ฟาร์มเราเนี่ยก็เปิดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดนะครับที่นี่เรายินดีนะครับสอนให้ฟรีครับผมก็คือจะใช้เวลาในครบกระบวนการเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่สนใจในการเพาะเห็ดครับผม
ค่ะอยากให้พี่จ้านะคะฝากช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจค่ะว่าสามารถ ติดต่อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 093 738 7272 นะครับ Facebook สบายดีฟาร์มครับภาษาไทยครับผมหรือว่าจะเป็น ID Line นะครับสบายดีฟาร์ม2ครับผมเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กครับผม
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่จ๊ะนะคะคุณโสพลบุญธรรมนะคะที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผม
หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจเกษตรนะคะ โอกาสหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ